สบายดีพี่น้อง สิมาแกงเห็ดขาวกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เครื่องแกงมีกะผักอีตู่ ผักติ้ว แล้วกะใบหมากหละพี่น้อง แกงใส่ใบหมากหละแซ่บเด้อพี่น้อง แกงเห็ดขาว ผักมีสามแนวนี่พี่น้องเอ้ย น้ำยานางยีเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็จุกจี่เกลือ สิแกงใส่จุกจี่พี่น้อง น้ำข้าวเบือพี่น้อง ตำเรียบร้อย กอยน้ำยานาง เห็ดข่อยลวกแล้วเอาใส่หม้อพี่น้อง เอาหม้อข้างไฟ เอาเห็ดใส่ แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางพี่น้อง สไตล์แม่อาดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อที่เข้าชมพี่น้อง แกงเห็ดขาวพี่น้อง ข่อยเอาไปลวกซะก่อนเห็ดขาวเนาะ แล้วจั่งมาแกงพี่น้อง สไตล์แม่อาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตามด้วยน้ำข้าวเบือพี่น้อง ตามด้วยน้ำข้าวเบือ แล้วก็น้ำปลาแดกพี่น้อง เอาน้ำปลาแดกลงไปใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็เค็มพี่น้อง ใส่พอดีจบพอดีงามเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกข่อยปรุงไว้ ต้ม ตำหมากหุ่งว่าเนาะ ก็เลยมาใส่แกงพร้อมเนาะพี่น้อง เกลือตามลงไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง จุกจี่พี่น้อง จุกจี่ข่อยลวกด้วยน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย จุกจี่ลวกด้วยน้ำฮ้อนจะขาวจั๊วะเลยพี่น้อง เอาแกงใส่เห็ดขาวแซ่บแจ๊บพี่น้องเอ้ย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขาวใส่จุกจี่ เริ่มฟดแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มฟด เริ่มฟด เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ แกงข่อย หลังจากหม้อนั่งมันยังแล้วก็ตามด้วยผักติ้วพี่น้อง เอาผักติ้วลงไปใส่พี่น้อง ตามด้วยผักอีตู่พี่น้อง ใส่ผักติ้วตามลง ผักอีตู่ตามลง ใบแมงลักตามลงพี่น้อง ใบหมากหละตามลงเนาะ มักขมๆ แน่พี่น้องเอ้ย แกงใส่ใบอัน <coughs> หมากหละพี่น้อง อยากแฮงเลยพี่น้อง เว้าก็บ่ออกแล้วพี่น้อง บ่ทันได้สุกก็อยากแล้ว โอ้ย อด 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 แล้วก็ครัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง ครัวคั่วเคี่ยเข้ากันให้ผักที่เอาลงนี่สุกพี่น้องเอ้ย ใส่ผักติ้วแกงเห็ดสุดแซ่บสุดอร่อยพี่น้องเอ้ย ใส่ใบหมากหละอีก ลงไปอีก โอ้ย แฮงนัวพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ลงไป โอ้ย หอมแซ่บซ้อยพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ เข้าชมเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ ชูรสขาดบ่ได้พี่น้อง แม่ใหญ่ชูรสขาดบ่ได้ ความแซ่บความนัว แม่ใหญ่ชูรสเนาะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่พอดีแซ่บพอดีพี่น้อง ฟดแล้วชิมเบิ่งก่อน โอ้ย แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีกลมกล่อมเลย ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย